เอาแล้วมีตัวละครเพิ่มมาอีกแล้วค่ะ หลังจากทนายเจมส์ได้มีการออกมาบอกเมื่อวานว่า หลังจากคุณณัฐปงผู้ประกาศข่าวช่องแปดเสียชีวิตไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีสายปริศนาโทรมาถามถึงเรื่องพินัยกรรม แล้วก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมอีกนะคะว่ามีการถามถึงเรื่องตู้เซฟด้วยเพราะว่าตู้เซฟเปิดไม่ได้ และก่อนหน้านี้ชาวเน็ตมีการตั้งข้อสงสัยว่าใครที่เป็นคนโทรหาทนายเจมส์ใช่คนในบ้านหรือไม่ตอนนี้ทนายเจมส์ออกมาบอกแล้วนะคะว่าไม่ใช่คนในบ้านค่ะ เอาแล้ว หลังจากเมื่อวานหลายคนคงตามข่าวแล้วนะคะว่าทนายเจมส์ได้มีการโพสต์บอกว่าเออหลังณัฐปงเสียชีวิตเนี่ยไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีคนโทรมาถามหาพินัยกรรมของณัฐอยู่กับทนายเจมส์หรือเปล่ามันแปลกๆไหมครับนี่มีการตั้งข้อสงสัยจากทางทนายเจมส์นะคะล่าสุดวันนี้ทนายเจมส์มีการเปิดเผยเพิ่มเติมบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยตนเนี่ยไม่ใช่คนดูแลพินัยกรรมนะแต่มีคนโทรมาอ้างว่าเป็นน้องที่สนิทของนายณัฐวุฒิและได้รับข้อมูลมาจากอีกหนึ่งบุคคลนะคะว่าทนายเจมส์เป็นคนถือพินัยกรรมเนื่องจากผู้ตายไว้ใจมากที่สุดอีกทั้งอ้างว่าตู้เซฟเปิดไม่ได้จึงคิดว่าพินัยกรรมน่าจะอยู่กับตนก็คืออยู่กับทนายเจมส์นะคะแต่ทนายเจมส์ยืนยันว่าไม่มีพินัยกรรมอยู่กับตัวเองอย่างแน่นอนและนายณัฐวุฒิก็ไม่เคยมาปรึกษาเรื่องนี้กับทนายเจมส์ต่อมาในวันที่สองค่ะเมื่อไปงานเอ่องานศพของณัฐวุฒินะคะปรากฏว่าก็มีชายคนหนึ่งค่ะซึ่งเป็นทีมงานของนายณัฐวุฒิและเป็นคนเดียวกันกับที่ให้ข้อมูลแก่คนที่โทรมารายแรกคือเออที่ทนายเจมส์บอกว่ามีคนโทรหาคือคนนี้เป็นคนให้ข้อมูลคนที่โทรไปนะคะสอบถามเรื่องพินัยกรรมแต่ตนเองปฏิเสธให้ข้อมูลเพราะว่าไม่ใช่ญาติเพราะมีการตั้งข้อสงสัยเนื่องจากบุคคลทั้งสองคือคนที่โทรกับคนที่ให้ข้อมูลเรื่องพินัยกรรมไม่ได้อยู่ในบ้านในวันเกิดเหตุนะคะอีกทั้งเมื่อเมื่อประเด็นไซยาไนด์ยิ่งทำให้สงสัยว่าทำไมบุคคลเหล่านี้จึงให้ความสนใจเรื่องพินัยกรรมอย่างเร่งด่วนค่ะ โดยทนายเจมส์ก็มีการพูดเสริมด้วยนะคะว่าหากมองในเชิงกฎหมายเนี่ยเหตุการณ์สามารถตีความได้หลายทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการฆาตกรรมหรือการหรือการฆ่าตัวตายหรือความประมาทซึ่งทั้งหมดต้องรอผลการสืบสวนสอบสวนเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงปรากฏออกมาอย่างชัดเจนรวมถึงการสอบสวนว่ามีเหตุจูงใจหรือเหตุปัจจัยใดที่เกิดวันเกิดเหตุหรือไม่เช่นการทะเลาะวิวาทหรือมีการขัดแย้งกันก่อนเกิดเหตุซึ่งอาจจะเป็นตัวบ่งชี้รูปแบบของคดีได้นะคะโอ้โหเรื่องราวนี้เริ่มซับซ้อนกันไปใหญ่แล้วนะคะฝากกดติดตามตูนย้ายข่าวด้วยตามติดเรื่องนี้ครับ